อะไรที่ไหนเมื่อไหร่ และผลเป็นอย่างไรนะคะแล้วนักเรียนก็จดบันทึกใจความสำคัญเหล่านั้นไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านนะคะวันนี้ครูมีเรื่องราวสนุกๆนะคะเป็นสารคดีน่าเรียนรู้นะคะนักเรียนจะได้นำ คำเหล่านี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ อ่านจับใจความ สัตว์ป่าไทย ควรอนุรักษ์เอาอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3
อ่านจับใจความสัตว์ป่าไทยควรอนุรักษ์
ค่ะ1 2 3อ่านค่ะ
พี่ส้มปล่อยถือหนังสือ
เสียงดังนิดนึง พี่ส้มปล่อยสื่อหนังสือสารคดีนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างภูผาและน้ำใส เอ๊ะวันนี้เป็นยังไงนักเรียนไม่มีเสียงกันเลยละคะตื่นเต้นอะไรหรือเปล่านะคะ นะคะ พี่ส้มปล่อยนั้นถือหนังสือเล่มหนึ่งค่ะสารคดีนะเป็นหนังสือสารคดีนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างภูผาและน้ำใสต่อไปค่ะ ทุกคนอ่านในใจพร้อมกัน ในอดีต ประเทศไทยมีป่าไม้สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์แต่ปัจจุบัน ป่าไม้และสัตว์ป่ามีจำนวน ลดน้อยลงมีประชากร มากขึ้น ค่ะสัตว์ป่านั้น ลดน้อยลงแต่มีประชากรนั้นมากขึ้นค่ะเมื่อมีสัตว์ป่าน้อยประชากรมากขึ้นมันก็เกิดผลเสียต่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆใช่ไหมคะ ทำให้มีการบุกรุก หาประโยชน์นะคะทำให้มีการบุกรุกหาผลประโยชน์จากพื้นที่ ป่าไม้นะคะมีการลักลอบ ล่าสัตว์ หรือจับสัตว์ป่าที่หายากไปขาย นะคะจำนวนสัตว์ป่าก็จึงลดน้อยลงสัตว์บางชนิดต้องสูญพันธุ์ค่ะนักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนไม่ฝึกอ่านนักเรียนก็จะอ่านหนังสือไม่ได้นะคะฉะนั้น นะคะฉะนั้นทาง นะคะหน่วยทางราชการนะคะทางราชการ อ่านพร้อมกันดีกว่าค่ะ1 2 3
เป็นความสำคัญจึงออกกฎหมายสงวนและ
คุ้มครองสัตว์ป่าขึ้นโดยแบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทนะคะ 1. สัตว์ป่าสงวนนะคะเป็นสัตว์ที่หายาก และมีจำนวนน้อย ห้ามล่าโดยเด็ดขาด นะคะรวมถึงห้ามมีไว้ครอบครองทางราชการกำหนดไว้15ชนิดนะคะนี่คือ อะไรคะ สัตว์ที่เราสงวนเอาไว้นะคะให้ดูภาพ 1นกเจ้าฟ้าสิรินธร จำนะเดี๋ยวทำแผนผังความคิดนะนกเจ้าฟ้าสิรินธรเป็นนกที่หายาก 2อะไรคะ อ่านคำว่าอะไรคะ แรดต่อไป อะไรเอ่ย กระสู้ กูปีหรือโคไพ เคยเห็นหรือเปล่าคะไม่เคยเห็นแล้วอะไรเอ่ย ควายป่า ค่ะมีแต่รูปภาพให้เห็นแล้วใช่ไหมคะ อะไรเอ่ย ระองหรือระมั่ง อะไรเอ่ย สมันหรือ เนื้อทรายรูปร่างคล้ายๆกันเห็นไหมคะนักเรียนยังไม่รู้จักค่ะฉะนั้นจึงต้องสงวนเอาไว้ต่อไป อะไรคะ แพะเหรอใช่ที่ไหน เลี้ยงผาเป็นสัตว์หายากแล้วนะคะเลี้ยงผา ตัวนี้รูปร่างคล้ายกวาง อะไรเอ่ย กวางผา ผาแปลว่าภูเขานั่นเอง คะ ผาตามอยู่ตามภูเขาสัตว์ป่านั่นเองนะคะต่อไปค่ะ นกแต้วแล้วท้องดำ หายากแล้วไม่มีแล้วนะคะหายากมากแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ นกกระเรียนไทย
เสือ
อะไรคะ
แมวป่า
ตัวนี้เป็นไงคะ เด็กๆบอกว่า เป็นแมวนะคะแมวลายหินอ่อนค่ะเป็นแมวนะคะรูปร่างเห็นไหมคะคล้ายๆเสือเลยนะคะแมวลายหินอ่อน ตัวนี้ค่ะ สมเสร็จ ตัวนี้ละคะ เก้งหม้อ ประยูนหรือหมูน้ำเป็นปลานะคะปลาประยูนหรือหมูน้ำนั่นเองอันนี้เป็นสัตว์ที่สงวนเอาไว้นะคะ นอกจากนี้มาดูต่อค่ะ มีรูปให้ดูแล้วนะคะเป็นสัตว์ที่สงวนนะคะทีนี้มาดูสัตว์คุ้มครองบ้าง สัตว์คุ้มครองนะคะสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นสัตว์ป่าที่มีประโยชน์นะคะคอยทำลายศัตรูพืชขจัดสิ่งปฏิกูล สิ่งสกปรกนะคะเป็นสัตว์เพิ่มความงามตามธรรมชาติห้ามล่าเป็นอาหารหรือการกีฬา ค่ะห้ามล่าเด็ดขาดเลยนะคะเป็นสัตว์คุ้มครองค่ะทีนี้สัตว์ป่าคุ้มครองนั้นมีมากมายนักเรียนคะ สัตว์ป่าคุ้มครองมีจำนวนประมาณ500กว่าชนิด นะคะ เช่นยกตัวอย่างให้ดูนะคะเช่น กระต่ายป่า กวางป่าค่างดำ ลิงแสม ลิงแสมนะคะเสือปลา งูหลามงูเหลือม อีกานะคะ เครื่องหมายนี้แสดงว่ายังมีอีกมากมายนะคะเป็นสัตว์สงวนนะคะสัตว์ที่ คุ้มครองนะคะสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ ฉะนั้นงูเหลือมงูหลามก็ยังเป็นสัตว์ที่เรา อะไรคะคุ้มครองเอาไว้นะคะเป็นสัตว์ที่เราควรจะต้องอนุรักษ์คุ้มครองเอาไว้แต่ปัจจุบันนี้นักเรียนจะพบว่าตอนน้ำท่วมงูเหลือมนั้น งูเหลือมงูหลามนั้นออกมากับน้ำมากมายค่ะเพราะว่าน้ำท่วมทำให้ป่าไม้นั้น เต็มไปด้วยน้ำงูก็จึงออกมานะคะนอกจากนี้นะคะชาวกรุงเทพมหานครนะคะที่มีน้ำท่วมกลัวมากคืองูที่หลุดไปนะคะก็คืองูเขียวกรีนแมมบ้านะคะซึ่งมีพิษร้ายแรงกว่างูเห่าอีกนะคะฉะนั้นเด็กๆคะเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะทีนี้ มาดูค่ะ ผู้ใดมีสัตว์ป่าคุ้มครอง ได้ต้องได้รับอนุญาตจากทางราชการเสียก่อนมิฉะนั้นจะได้รับโทษทางกฎหมาย นะ พี่ส้มปล่อยก็จึงปิดหนังสือ นะคะแล้ววางลงนะอ่านจบแล้วในเรื่องสารคดีนะคะสัตว์ป่าคุ้มครองเด็กทั้ง3คนทำหน้าเศร้าๆนะคะ เพราะกำลังรู้สึกสงสารและเสียดายสัตว์ป่าที่ถูกมนุษย์รังแก นะคะ ในฐานะที่ เราเป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินไทย จึงควรช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่า นะคะสัตว์ป่าเหล่านี้เพื่อเหลือไว้ให้ศึกษาวิถีชีวิตของพวกสัตว์ป่าของพวกมันนั่นเอง นะคะเอาละค่ะฉะนั้น เหลือเวลา5นาทีค่ะนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเรามาปฏิบัติกิจกรรมหลังเรียนกันค่ะ เขียนแผนผังความคิด เขียนแผนผังความคิด ชื่อสัตว์ป่าที่ควรอนุรักษ์ เท่าที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะในเวลา5นาทีนะคะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนกลางหน้ากระดาษค่ะแผนผังความคิดคือรวบรวมชื่อสัตว์ป่าที่อนุรักษ์และสัตว์ป่าคุ้มครองเอามาค่ะ เขียนกลางหน้ากระดาษค่ะสัตว์ป่าควรอนุรักษ์มีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างเช่น อะไรคะ แรดนะคะเอาลงมือเขียนค่ะ มีอะไรบ้างนะที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้
งูเหลือม
มีอะไรเอ่ย คะหนึ่งแรดมีอะไรอีก เขียนไปค่ะ หนึ่งอะไรเอ่ย รีบเขียนนะให้เวลา นะคะ5นาทีค่ะ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง มีอะไรบ้าง คุณครูเปิดผ่านๆนะ มีอะไรบ้างนักเรียนนึกได้ก็เขียนลงไปเลยค่ะ สัตว์ป่าคุ้มครองนะคะมีอะไรบ้าง เท่าที่นักเรียน จำได้ละองหรือละมั่ง สมันหรือเนื้อสมัน เลียงผา กวางผา นกแต้วแล้วท้องดำ นกกระเรียนไทย แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ เก้งหม้อ ประยูนหรือหมูน้ำนะคะได้ยังคะ ได้ยังคะ เขียนชื่อค่ะนักเรียนคะ แผนผังความคิดเขียนชื่อสัตว์ป่าที่ควรอนุรักษ์เท่าที่นักเรียนได้เรียนรู้ จำอะไรได้ก็เขียนมาค่ะ 1 2เขียนไปค่ะ ลงมือเขียนค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างนักเรียนที่นักเรียนเรียนเมื่อสักครู่นี้ที่นักเรียนจำได้นะคะเขียนลงไปเลยค่ะมีอะไรบ้าง คะมีอะไรบ้างเอ่ย งูเหลือม สัตว์คุ้มครองหรือสัตว์ที่ควรสงวนนั่นเองนะคะ อะไรอีกนกบ้าง นกบ้างมีนกอะไรบ้าง
นกกระเรียนไทย
นกอะไรเอ่ย
นกกระเรียง
นกกระเรียนนะคะนกกระเรียนไทยค่ะมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ ค่างดำก็เป็นสัตว์ที่เราคุ้มครองเสือปลา ค่างดำ มีอะไรอีกคะแมวลายหินอ่อนเขียนไปค่ะ มีมากมาย นักเรียนเขียนเองนะคะตามความรู้สึกของนักเรียนค่ะ
5 ธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชาชาวไทย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญ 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 5 ธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชาชาวไทย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เอาละค่ะนะคะวันเวลานะคะผ่านไปนะคะนักเรียนยังเขียนชื่อสัตว์ป่าที่ควรรัก ยังไม่เสร็จนะคะเอาฝากไว้เป็นการบ้านนะคะเท่าที่เรียนรู้มาวันนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ แต่พยายามเขียนให้ได้ครบ นะคะ15 ชื่อยิ่งดีโดยเฉพาะสัตว์ที่เราควรจะสงวนเอาไว้นะคะส่วนสัตว์ป่าที่ควรคุ้มครองเช่นค่างดำ นะคะ สัตว์ต่างๆนักเรียนเขียนมาได้นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ